ได้จบพิธีท้องท้องมา ท้องวีรชน เดี๋ยวตรงนั้นตรงนั้นเอาเชิญเดินเดินเข้าไปเลยครับรับรับปัจจัย เชิญเชิญด้านนี้ครับ
ช่างช่างช่างภาพมาทางนี้ดิเวลาถ่ายรูป
เราจะได้เดินไปเลย เอาไป ขอบคุณมากครับ
ช่างช่างภาพมาทางนี้ดิช่างภาพมาทางนี้ถ่ายรูปจะได้เห็น จะได้เห็นพิธีเห็นอะไรต่ออะไร เออเวลาถ่ายรูปจะได้เห็นพิธีเห็นอะไร เห็นข้างในนี้โยมเดินมาทางนี้
หลวงพ่อเหลือ
ถ่ายรูปนั่น
เป็นพระศักดิ์สิทธิ์มาก
นั่นแหละจะได้เออนั่นแหละเห็นไหมจะได้ location ข้างหลังสวยด้วย
ในพระ
เออวันนี้
ร้อยแปด
ก็ขออนุโมทนาอีกส่วนหนึ่งก็คือคุณธนิตนันท์มูลศรีชัย ได้ รับเป็นเจ้าภาพเครื่องบวงสรวงเพื่อทำพิธีบวงสรวงสมเด็จพระนเรศวรมหาราช วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ซึ่งเป็นวัน เสด็จขึ้นครองราชย์ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช โดย
ไปรับวัตถุ
ทางวัดธรรมมูล
วัตถุมงคลของวัด อยู่ตรงไหนครับวัตถุมงคลของวัดนะหลวงพ่ออยู่ตรงไหน อ่ะ อ่ะมอบมอบ เชิญรับวัตถุมงคลทุกท่านครับ
เป็นไม้แดงครับ เป็นไม้ของ เมื่อก่อนชื่อวัดไม้แดงครับ ครับ พอดีไม้ลงแล้ว
รุ่นไม้แดง
เป็นเป็นแกะจากไม้ที่นี่นะเมื่อก่อนวัดที่วัดไม้แดง
เดี๋ยวเชิญรับ ผลไม้มงคลเพื่อเป็นการเสี่ยงผลไม้มงคล ใช่เดี๋ยวพอคนไปแล้วเขาก็มาไม่ได้เราต้องไปอยู่ตรงโน้น ไม่เป็นไรเดี๋ยว ไปรับผลไม้มงคลไปยืนตรงโน้นแล้วเลือกให้เขาเลย ขอเชิญรับผลไม้มงคลจากท่านธนิตนันท์มูลศรีชัยครับ ครับพี่นันมอง ทุกท่านมารับผลไม้มงคลครับ แล้วก็ มารับผลไม้มงคลแจกผลไม้มงคลเลยครับตั้งแต่ต้นไปเลยครับ ต้องดึงครับดึงแล้วก็ให้ รับผลไม้มงคลครับ
ขออนุโมทนา คุณ สุขวรรณ แม่หญิงสุขวรรณใจวงศ์ที่แสดงความแสดงจำนงเป็นเจ้าภาพวันคล้ายวันขึ้นครองราชย์ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม โดยมี คุณธนิตนันท์มูลศรีชัยเป็นเจ้าภาพเครื่องบวงสรวงส่วนเจ้าภาพในส่วนการจัดงานคุณแม่หญิงสุขวรรณใจวงศ์เป็นเจ้าภาพที่วัดธรรมมูลจังหวัดชัยนาทนะโยมนะ ขอเจริญพรขออนุโมทนา
เต้